ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ สิบแปด มกราคมนะครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ งานเคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุดถังหน้านะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ พร้อมแกะลายหน้าหลังนะครับ ครอบไกอลูสีดำ แล้วก็เพิ่มหูกระวินหน้าหลังด้วยนะครับ อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรงกำคอ ตัวนี้มีรองแก้มปรับระดับด้วยนะครับ ปรับระดับขึ้นลงได้นะครับ เป็นหมุด หมุดเกลียวสองเสานะครับ ปรับได้สูงต่ำนะครับ ตามระยะสายตาเลยครับ ตามถนัดเลยนะครับ เมื่อเล็งกล้องตามสายตานะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ หรือท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์และทักเข้ามาได้เลยครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทรงกำคอ ทรงมือสอดนะครับ ด้ามสั้นต่อท้ายพับนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แพงครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.